ห้าอัปเดตใหม่ของเกม Lethal Company ครับ จะมีดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่มีชื่อว่า Adamance ครับ เป็นดาวเคราะห์ที่เก่าแก่แต่ยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่ แล้วก็จะมีกระท่อมอันหนึ่งที่จะมีประตูล็อกเอาไว้ครับ เมื่อเราใช้กุญแจในการเปิดประตูเนี่ย เราจะได้พบกับสัญลักษณ์ของดาวเคราะห์ลับนะครับ ที่มีชื่อว่า 68-Artifice นะครับ เป็นดาวที่จะต้องสะสมเงินด้วยกันอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ เมื่อเรากดไปที่คอมพิวเตอร์และเลือกไปที่ Moon ครับ ให้เรากดคำว่า อาร์ ที ครับ หรือว่า Art เป็นดาวที่มีลักษณะคล้ายๆกับบังเกอร์ขนาดใหญ่ครับ ที่จะมีหุ่นยนต์อย่างเจ้าตัว Old Bird ที่มีลักษณะคล้ายๆกับหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นสำหรับการก่อสงครามนะครับ ที่อยู่ตามพื้นที่ในบังเกอร์นี้ เราก็ยังมีความลับต่างๆที่อยู่ในนั้นด้วยนะครับ ในนั้นจะมีของมีค่าที่แพงมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าสิ่งที่มีราคาที่สูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ที่เราได้เสียไปนั่นเอง และบังเกอร์เนี่ยยังมีทางเข้าทางออกทางเดียวด้วยครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลย แต่ว่าถ้าเรามาดึกเกินไปเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายได้ด้วยครับ ดาวต่อมาก็คือดาวที่มีชื่อว่า Embrion ครับ ดาวนี้เนี่ยจะเป็นดาวเคราะห์ที่ถูกค้นพบเมื่อหลายสิบปีก่อนครับ เป็นดาวที่มีการทดลองของเจ้าพวกหุ่นยนต์ยักษ์ Old Bird นี่แหละครับ เป็นสถานที่อันตรายที่สุดในช่วงกลางคืนครับ เป็นดาวที่ไร้สิ่งมีชีวิตด้วย แต่ว่าที่สำคัญคือการเข้าเดินทางในดาวดวงนี้ค่อนข้างยากครับ เพราะไม่มีทั้งบันไดให้เราปีนขึ้นไปในบังเกอร์ง่ายๆนั่นเอง และในดาวเคราะห์ใหม่เนี่ยจะมีสัตว์ประหลาดอีกมากมายเลยครับที่เพิ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น Tulip Snake นะครับ หรือว่าเจ้างูทิวลิปที่มีลักษณะคล้ายๆกับแขนขาที่เหมือนกับกิ้งก่าที่บินได้ ที่หัวของมันจะมีสีที่เปลี่ยนไปด้วยครับ แล้วก็ยังสามารถเกาะไปที่หัวของผู้เล่นได้ด้วย เมื่อผู้เล่นโดนจับ มันจะอยู่เกาะอยู่บนหัวครับ แต่ว่าจะไม่ทำอะไรเราครับ มันจะเกาะอยู่บนหัวเราสักพักครับ มันจะสามารถส่งเสียงให้หมาตาบอดนะครับ มาไล่กัดเราได้ด้วย นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีความสามารถในการกระพือปีกได้ด้วยครับ ในระหว่างที่มันกำลังเดินอยู่กับเรานั่นเอง เมื่อมันกระพือปีกอยู่นะครับ เรามีโอกาสที่จะบินหากับมันได้ด้วยครับ ถ้าหากว่าเราเจอกับเจ้าตัว Tulip Snake สองตัวเกาะพร้อมกันนะครับ แล้วมาทำการบินพร้อมกันเนี่ย ถ้าเรากดกระโดดนะครับ เราจะสามารถควบคุมให้เราสามารถลอยได้เป็นช่วงเวลาสักพักหนึ่งด้วยครับ ถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่มีประโยชน์มากๆครับ แต่ว่าถ้าเรารำคาญมันเนี่ย เราสามารถใช้พลั่วในการตีใส่ตัวเองครับ ก็จะทำให้มันตายไปเพียงแค่หนึ่งวันฮิตเท่านั้นนะครับ Butler หรือว่าพ่อบ้านครับ จะเป็นชายที่คลุมเสื้อที่อยู่ตามคฤหาสน์นะครับ จะเป็นตัวละครใหม่ที่มีหน้าตาคล้ายๆกับทัมเปอร์ แต่เหมือนจะมีการสวมเสื้อคลุมเอาไว้ แล้วก็จะถือไม้กวาดแล้วก็กวาดทำความสะอาดคฤหาสน์ครับ เขาเนี่ยจะมีความสงบนิ่งมากๆ ถ้าเราอยู่กับเพื่อนเนี่ย เขาจะใช้ไม้กวาดในการกวาดพื้นจนสะอาดนะครับ โดยประวัติข้อมูลเนี่ยยังไม่มีอะไรแน่ชัดมากครับ ข้อมูลของของซิกเกิดได้มีการเปิดเผยว่า เขาเคยเจอกับ The Butler หรือว่าพ่อบ้านที่แมนชั่นครับ ที่กำลังปัดกวาดเช็ดถูอยู่ดูเหมือนดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยอะไร แต่เมื่อเขาหายออกไปเก็บของสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อนของเขาถูกไล่ฆ่าคนเดียวครับ แต่พอ Butler ได้เห็นหน้าซิกเกิดอยู่กับเพื่อนของเขาเนี่ย ก็ได้เปลี่ยนจากมีดเป็นไม้กวาดนะครับ โดยเจ้าพ่อบ้านเนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียวนะครับ มันจะเริ่มเสียสติครับ แล้วก็เริ่มทำการใช้มีดนะครับไล่ฆ่าเราทันทีเลยครับ ที่สำคัญคือเราสามารถที่จะต่อสู้กับมันได้ครับ โดยการใช้พลั่วในการตีมัน สองถึงห้า ครั้งครับ มันก็จะตายไปเองครับ แต่ว่าการตายของมันเนี่ยไม่ใช่ตายแบบธรรมดาครับ เนื้อของมันจะระเบิดออกมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีแมลงพิษนะครับออกมาไล่ล่าเราด้วยนะครับ เราต้องทำการวิ่งหนีแล้วก็สามารถที่จะหยิบเจ้ามีดเนี่ยที่อยู่ตรงบริเวณ เสื้อคลุมของพ่อบ้านเนี่ยเอามาใช้งานได้ด้วยครับ โดยมีดก็จะมีการโจมตีที่ค่อนข้างรวดเร็วครับ แล้วก็การโจมตีที่ต่อเนื่องด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียวครับ โดยพ่อบ้านเนี่ยจะปรากฏตัวมาเฉพาะด่านคฤหาสน์เท่านั้นนะครับ โดยที่จะมาในช่วงจังหวะที่เราเนี่ยกำลังเดินเดินเพลินๆอยู่ แล้วก็จะมีเสียงเพลงประกอบของเขาออกมาด้วยครับ ที่สำคัญคือถ้าเราอยู่กับเพื่อนสองคนนะครับ เขาจะไม่ทำอันตรายเราเลยแม้แต่นิดเดียวครับ และตัวละครหุ่นยนต์ยักษ์อย่าง Old Bird ครับ มันจะปรากฏตัวออกมาอยู่ที่ดาวอยู่สองดวงเท่านั้นครับ นั่นคือดาว Embrion กับดาว Artifice ครับ เจ้าสองดาวนี้เนี่ยจะเป็นดาวที่เหมือนกับจะเป็นดาวที่สำหรับการทดลองหุ่นยนต์พวกนี้แหละครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับหุ่นยนต์ที่มีขนาดสูงนะครับ ที่จะมีส่วนสูงเหมือนกับรูปทรงมนุษย์เนี่ย ลำตัวอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ และมีความกว้างอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร มีไฟแสงสว่างที่อยู่ที่ดวงตาครับ ประมาณ หนึ่งแสน ลูเมนครับ มันจะมีความสามารถในการตรวจสอบสิ่งมีชีวิตจากระยะไกลได้ ที่สำคัญคือมันจะมีเสียงลำโพงที่ดังออกมาจากตัวเครื่องของมันด้วยนะครับ ที่เหมือนจะเป็นเสียงเด็กทารกร้องครับ มือซ้ายของมันเนี่ยจะมีกรงเล็บนะครับ ที่สามารถจับเหยื่อให้สามารถใช้ปืนไฟในการผัดเผาได้ นอกจากนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการบินขึ้นไปที่สูงครับ และก็สามารถ landing ลงมา ตรงกับเป้าหมายที่มันกำลังไล่ล่าอยู่ด้วยครับ ที่สำคัญคือมันมีความสามารถในการยิงจรวดมิสไซล์ขนาดเล็กนะครับ ยิงไปทั่วให้กับสิ่งมีชีวิตทุกตัวที่อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วมันจะสอดส่องหาสิ่งมีชีวิตทุกอย่างนะครับ แล้วก็ทำการจัดการทิ้งทั้งหมดเลย Old Bird เนี่ยมันจะอยู่นิ่งๆตั้งแต่ตอนที่เราลงมาจอดยานแล้วนะครับ มันจะเริ่มทำงานจริงๆเนี่ยก็คือช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงครับ หลังจากบ่ายสามโมงปุ๊บมันจะเริ่มทำการตรวจสอบสิ่งมีชีวิตทุกตัวนะครับที่อยู่ตามบริเวณ map ครับ ถ้าหากว่ามันเจอแม้กระทั่งเจ้าตัวหมาตาบอด หรือว่าเจ้าตัวต้นไม้ยักษ์นะครับ มันก็จะต่อสู้แล้วก็จัดการทันทีเลยครับ รวมไปถึงเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเจอพวกของเรานะครับที่กำลังถูกมันไล่ล่าอยู่เนี่ย มันก็จะทำการไล่ล่าจนกว่าจะสามารถจัดการกับเป้าหมายได้ครับ โดยมันจะมีความสามารถในการจัดการเราโดยการจับตัวเราได้ครับ แล้วก็ใช้ปืนไฟในการยิงใส่เรา นอกจากนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ปืนจรวดนะครับในการยิงสาดกระสุนมาทั่วครับ นอกจากนี้มันยังสามารถบินมาทับตัวเราได้ด้วยครับ นอกจากนี้ถ้าเราเดินไปโดนชนมันนะครับ มันก็สามารถเหยียบเราให้ตายได้เช่นกันครับ สิ่งที่น่ากลัวคือมันจะมีเสียงร้องที่โหยหวนมากครับ เหมือนกับเสียงเด็ก ที่สำคัญคือเราสามารถต่อสู้กับมันได้โดยการใช้ปืน Zap gun หรือว่าใช้ระเบิดแสงนะครับในการหยุดชะงักมันชั่วคราวครับ แต่เราไม่สามารถจัดการมันให้หยุดทำงานได้ครับ มันจะมากันเป็นฝูงนะครับ ที่สำคัญคือมันจะเริ่มทำการบินไล่ล่าเรานะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันจะทำการยิงกราดไปทั่วครับ ถ้าสมมติว่าสิ่งมีชีวิตเริ่มปรากฏตัวขึ้นมามากมายครับ จริงๆแล้วเจ้าตัว Old Bird เนี่ยมีทฤษฎีอีกมากมายครับที่เราจะมาพูดคุยกันอีกในคลิปหน้าครับ มันจะมีเหตุการณ์ที่มามีการเชื่อมโยงในเรื่องของตัว Lethal Company ที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่ผ่านมาด้วยครับ ซึ่งจะขอหยิบยกไปในคลิปหน้าดีกว่านะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการอัปเดตเจ้าตัว Baboon Hawk นะครับที่จะเป็นไอ้เจ้าอีกาที่มันจะเดินมาเป็นกลุ่มนะครับตอนนี้เนี่ยมันสามารถเดินมาได้มากถึงสุดถึงสี่ตัวแล้วครับและมันสามารถขโมยของได้แล้วด้วยนะครับ พื้นที่ภายในของเจ้าตัวบังเกอร์นะครับที่จะมีกับดักอีกมากมายครับทั้งกับดักที่อยู่ตรงเพดานครับแล้วก็ประตูที่ถูกขังเอาไว้อีกมากมายเลยครับรวมไปถึงผีเด็กเนี่ยยังมีเสียงฝีเท้าเพิ่มเติมนะครับที่สมมุติว่าเวลามันเดินมาจะได้ยินเสียงของมันที่อยู่ด้านหลังอีกด้วยนั่นเองนะครับ และนี่คือทั้งหมดของเจ้าตัวการอัปเดตของ Lethal Company ครับที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาส่วนตัวเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะมาอัปเดตทีหนึ่งนะครับในคลิปต่อไปครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ครับแล้วก็สามารถกลับไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังของเกม Lethal Company ที่ผมได้เล่นไปแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปลองดูกันได้เลยครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ